สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมแบงค์เพชรยนต์อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ สาขาหนึ่งนะ เป็นสาขาใหญ่นะครับ อยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับแถวแถวย่านมีนบุรีนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมรถ Toyota Fortuner นะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับ เป็นตัว สองจุดสี่ ขับสอง นะครับ เลขไมล์เนี่ยประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะครับ ราคาเนี่ย แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะ เดี๋ยวผมจะพาไปชมสภาพนะครับ โดยรวมว่ารถคันนี้เนี่ยมีสภาพเป็นมายังไงนะครับ เดิมไหมนะครับ น่าใช้ไหม เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ มาเริ่มกันที่ป้ายทะเบียน ป้ายทะเบียนเนี่ยก็เป็น ห้ากไก่คควาย สามสองเจ็ดหนึ่ง กรุงเทพมหานครนะครับ ก็ได้เป็นป้ายกรุงเทพไปเลยนะ มาดูกันที่ตัวกระจังหน้านะครับ ก็เป็นแบบโครเมียมนะ สามขีดนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะ นี่ตัวโลโก้ Fortuner นะครับนะ กันชนหน้าก็กันชนเดิมๆนะครับนี่ ตัวนี้จะมีไฟเป็นไฟโปรเจคเตอร์มาให้นะครับ ขอบข้างๆจะเป็น daylight นะครับนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่าไฟสปอตไลท์นะครับมาให้ด้วยนะนี่เป็นแบบ ห้าหลอดนะครับ สวยงามมันไปเลย มาดูกันที่ไฟตัดหมอกนะครับ ก็จะได้เป็นหลอดไส้นะครับ หลอดไส้ฮาโลเจนนะครับนี่แสงก็จะเป็นแสงสีส้มนะ แล้วก็ ตัวเขาเรียกว่าตัวกรอบเนี่ยก็จะเป็นโครเมียมนะครับ คาดมาให้ด้วยนะ ประมาณนี้นะครับนะ เดี๋ยวมาดูกันที่ห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องเนี่ยก็คานหน้าเป็นคานหน้าเดิมๆนะครับ จากโรงงานนะ ตอนนี้ผมก็ได้สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้นะครับ เพื่อให้ลูกค้าได้ฟังเสียงเครื่องกันไปด้วยนะครับ ว่าเครื่องคันนี้นะมันมีปัญหาไหมนะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ นะชักไม้วัดออกมาให้ดูด้วยนะครับ มาดูกันที่ น็อตฝากระโปรงนะครับน็อตฝากระโปรงหน้าเนี่ยก็ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับนะครับ ให้ดูกันเลยเป็นฝาเดิมๆนะครับ แก้มหน้านะครับ แก้มเดิมๆมีสติกเกอร์เหรียญบาทอยู่นะนี่ ฝาเดิมๆนะครับ เดี๋ยวผมเอาเล็บจิกแนวซีลให้ดูนะครับ อ่ะนี่ อ่ะเห็นไหมมันจะมีรอยยุบเข้าไปนะนี่ก็ฝาเดิมๆนะครับ สติกเกอร์เหรียญบาทยังอยู่เลย ตัวนี้จะมีแผ่นกันความร้อนฝากระโปรงมาให้ด้วยนะครับ ก็สภาพเนี่ย สวยงามนะครับ มีแค่ฝุ่นกับคราบเกาะเล็กน้อยเท่านั้นเองนะ มาดูตัวเครื่องนะครับ ก็ชักก้านวัดน้ำมันเครื่องออกมาแล้วเนี่ย ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มีควันไหลนะครับ ก็เรียกได้ว่าเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องเดิมๆนะครับ เครื่องเดิมๆเลยนะนี่ พัดลมหน้าเครื่องทำงานปกติดีนะครับ ความร้อนไม่มีขึ้นนะ ให้ดูกันไปเลยนะ มาดูที่ตัวแผ่นเพจกันบ้างนะ แผ่นเพจเดิมๆจากโรงงานนะครับ ก็จะมีเลขตัวถังเลขเครื่องบอกแล้วก็จำนวนซีซีนะครับ จะบอกอยู่นะนี่ ตัวนี้ก็จะเป็น กองโซล่านะครับ จะมีกองโซล่าอยู่ด้านใน ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มแยกน้ำมันนะครับนะ ก็สภาพดีนะครับ ไม่มีชำรุดนะ ให้ดูเลยนี่ดูสภาพเครื่องยนต์กันนะครับ ไม่มีชำรุดนะ เครื่องไม่เยิ้มนะครับ ให้ดูเลยนะ เครื่องยนต์เดินเรียบนะครับ ไม่มีสะดุดนะความร้อนไม่ขึ้นนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนนะครับ รับประกันเลย มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะนี่ ให้ดูฝาเลยเนี่ยฝาครอบวาล์วนะไม่มีกาวนะครับไม่มีกาวเยิ้มออกมานะแสดงว่ารถคันนี้เนี่ยไม่เคยผ่านการทำเครื่องมานะครับให้ดูเครื่องเดิมๆเลยนะนี่ นะครับเทอร์โบนะครับนี่นะ มาดูที่ตัวน้ำมันเบรกกันบ้างนะน้ำมันเบรกเนี่ยยังใสอยู่เลยนะครับให้ดูนะนี่ นะตัวหม้อลมเบรกเนี่ยก็ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับให้ดูกันเห็นใกล้ๆกันไปเลยนะครับ โครงสร้างตัวถังรถเดิมๆหมดนะครับนะ น็อตฝากระโปรงหน้านะครับฝั่งขวาไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับนะครับให้ดูใกล้ๆแก้มหน้านะก็เป็นแก้มเดิมๆนะครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่นะครับ มาดูแก๊ปกันชนนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติดีนะครับนะไม่ห่างจนเกินไปนะครับ ในส่วนของยางนะครับยางเนี่ยก็ จะได้เป็นล้อแม็กอลลอยนะครับ ขอบ สิบแปดนะครับขอบสิบแปดนะก็จะได้เป็น แบบ หกรูนะครับนะประมาณนี้นะครับ สภาพของแม็กเนี่ยก็ อาจจะมีรอยบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าไม่น่าเกลียดนะ อ่านี่รอยก็ประมาณนี้นะครับที่ตรงนี้ อ่าไม่น่าเกลียดนะครับจุดเดียว นี่นะครับก่อนที่จะ ส่งมอบลูกค้าผมจะมีการถ่ายให้ลูกค้าดูนะครับว่ารถมีอะไรตรงไหนบ้างยังไงนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะ ในส่วนของตัวจานเบรกนะครับก็ยังไม่เป็นรอยนะครับจานเบรกยังเรียบเนียนใสๆอยู่เลยนะ มาดูที่ช่วงล่างกันบ้างนะครับช่วงล่างนี่ โช้คเดิมๆนะครับไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ นะลูกหมากปีกนกนะครับยางหุ้มลูกหมากก็ไม่มีรอยขาดนะครับให้ดูเลยนะ แหลกนะครับไม่รั่วนะครับแขนแหลกไม่รั่วนะนี่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว มาดูภายในกันบ้างนะครับนี่ ตัวกระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวในตัวมาให้นะ สวยงามนะครับ ก็ตัวนี้เขาจะมีระบบเขาเรียกว่าอะไรนะ smart key นะครับเวลากุญแจอยู่ใกล้ตัวรถเนี่ยก็จะปลดล็อกเองนะครับเพียงแค่เราเอามือล้วงเข้าไปก็จะปลดล็อกเองหรือว่ากดที่ปุ่มตรงนี้นะครับ กุญแจออกห่างจากตัวรถก็จะล็อกรถเองโดยอัตโนมัติเช่นกันนะครับเรียกได้ว่าความปลอดภัยเนี่ยหายห่วงเลยนะ มาเริ่มที่แผงประตูนะครับด้านบนจะเป็นพลาสติกสีดำนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหนังสีน้ำตาลนะครับน้ำตาลไหม้นะ พนักเท้าแขนก็เป็นน้ำตาลไหม้เช่นกันนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีคิ้วโครเมียมนะครับคาดอยู่นะมือเปิดด้านในเป็นโครเมียมด้านนอกก็เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของสวิตช์กระจกนะครับ สวิตช์กระจกก็จะเป็นออโต้ทั้งสี่บาน นะครับ พับกระจกไฟฟ้านะครับ ลำโพงนะครับ มีลำโพง tweeter มาให้ด้วยนะ ด้านล่างก็จะเป็นลำโพงใหญ่นะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวให้ดูโครงสร้างนะครับ ก็ดูเสา B กันก่อนนะครับ นี่เสา B นะ เดิมๆเลยนะครับ นี่ให้ดู นะครับ รถเดิมๆนะครับ เลขไมล์แท้นะครับ คันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นกิโลเมตรนะครับ ก็เรียกได้ว่าที่เพชรยนต์เราคัดแต่รถเกรด A มาให้ลูกค้านะครับ อาจจะมีบางคันไมล์เยอะ บางคันไมล์น้อยสลับกันไป แต่ผมรับรองได้ว่าเป็นไมล์แท้ทุกคันแน่นอนนะครับ ลูกค้าสามารถนำเลขทะเบียนนะครับ ที่ด้านด้านหน้าคลิปนะครับ ไป search กับศูนย์บริการได้เลยนะครับ ไมล์แท้แน่นอนรับประกัน เสา A นะครับน็อตเนี่ยไม่แกะไม่ขยับนะ เอ้ย โทษที ขอโทษครับ เม็ดอาร์คเนี่ยยังอยู่ปกตินะครับ เม็ดอาร์คเนี่ยยังอยู่ยังมีนะครับ ก็ประมาณนี้นะ มาดูกันที่เบาะนะครับ เบาะจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลไหม้นะ น้ำตาลเข้มแบบนี้นะครับ เบาะฝั่งคนขับเนี่ยปรับไฟฟ้า แต่ว่าฝั่งผู้โดยสารเนี่ยจะเป็นปรับแมนนวลนะครับ กุญแจรีโมทนะครับ อ่ะประมาณนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มนะครับ เปิดปิดฝาท้ายนะครับ ปุ่ม power door off นะครับ ปกติเขาจะเปิดไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครต้องการปิดก็ไปกดได้นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูกันที่ภายในกันบ้างนะครับ ภายใน พวงมาลัยเนี่ยจะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ด้านบนของพวงมาลัยจะเป็นลายไม้แบบนี้เลยนะ สวยงามนะครับ ลายไม้ แล้วก็ แอร์แบ็กนะครับ คันนี้รู้สึกว่าจะมีรอบคันเลยนะครับ เสา A เสา B เสา C มีหมดนะครับนะ ตัวนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ รับสายวางสายสั่งการด้วยเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงได้หมดนะครับ แล้วก็ Paddle Shift นะครับ ปรับเปลี่ยนอัตราทดเกียร์นะครับ เกียร์สูง เกียร์ต่ำนะครับ ตามแต่ลูกค้าชอบเลยเปลี่ยนได้เลยนะครับ อ่ะ มาดูกันที่เลขไมล์นะครับ เลขไมล์เนี่ย หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ ไมล์แท้แน่นอนรับประกันเลยนะครับ มาดูกันที่วัดรอบเครื่องนะ วัดรอบเครื่องเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ แปดร้อยห้าสิบ รอบนะครับ โดยประมาณนะ แปดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะครับ มาดูที่ความร้อนนะ ความร้อนเนี่ยยังไม่ถึงครึ่งเลยนะครับ สตาร์ทมาประมาณ สิบ นาทีได้แล้วนะครับ ก็วอร์มเครื่องกันมาถึงเขาเรียกว่าอะไรถึงระดับแล้ว ก็ความร้อนเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ มาดูกันในส่วนของวัดความเร็วกันบ้างนะครับ ก็เป็นเข็มนะ ส่วนตัวไมล์เนี่ยจะเป็นสีฟ้านะครับ ตรงกลางเนี่ยจะเป็นจอดิจิตอลนะครับ เราสามารถปรับได้นะครับ การตั้งค่านะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นค่าแสดงผลต่างๆนะครับ เป็นอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็จะมีเลขไมล์บอกนะครับ แล้วก็ระยะทางที่สามารถขับได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพการจราจรและการขับขี่ของเราด้วยอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ นี่ มาดูกันที่คอนโซลหน้านะครับคอนโซลหน้าเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกนะก็เนี่ยสภาพนะไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับให้ดูกันใกล้ๆเลยนะนี่ไม่แตกไม่ร้าวนะครับนะ ตรงนี้จะเป็นหนังนี่เป็นหนังนิ่มๆแบบนี้นะครับนะ สวยงามนะครับ ตรงกลางเนี่ยจะมีเวลาบอกนะครับเป็นตัวหน้าจอแสดงเวลาบอกตรงนี้ก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรนะไฟฉุกเฉินนะครับ อ่ะประมาณนี้ หน้าจอเนี่ยถ้าดูจากตาเนี่ยน่าจะประมาณเจ็ดนิ้วโดยประมาณนะครับนะพวกเนี้ยประมาณเจ็ดนิ้วนะครับก็สามารถใส่แผ่นได้ต่อบลูทูธได้ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมดนะครับนะ ตรงนี้ก็จะเป็นหนังมาให้นะครับหนังมาให้เลยนะหนังสีน้ำตาลเข้มนะครับสวยงามนะครับ ก็จะมีตัวเซ็นเซอร์การการลื่นไถลนะครับปกติเซ็นเซอร์ตัวนี้เขาจะเปิดอยู่ตลอดเวลานะครับแต่ถ้าลูกค้าไม่ชอบก็สามารถกดปิดไปได้นะครับเนี่ย ประมาณนี้นะครับ คอนโซลกลางนะครับก็จะเป็นลายไม้นะครับสีน้ำตาลเป็นลายไม้แบบด้านๆสีด้านนะครับสีน้ำตาลด้านๆแบบนี้นะแต่ว่าให้ความสวยงามมากๆนะครับให้ดู หัวเกียร์เนี่ยจะเป็นหนังนะครับตรงก้านเนี่ยก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ แล้วก็คันนี้รู้สึกว่าจะไม่มีไอตัวแท่นชาร์จไร้สายนะครับถ้าเป็นตัว สองจุดแปด น่าจะมีนะครับ อ่านะก็นี่เป็นช่องวางแก้วนะครับช่องวางแก้ววางได้สองแก้ว ตัว สองจุดสี่ เนี่ยจะมีสองโหมดนะครับมี Eco แล้วก็ Power Mode นะครับ พนักเท้าแขนตรงกลางนะครับเป็นหนังนะสีน้ำตาลเข้มนะครับนิ่มๆนะครับผมชอบจับมากเพราะว่ามันนิ่มนะ อ่ะ ด้านในก็ใส่ของได้เล็กๆน้อยๆนะครับไม่มากนะครับประมาณนี้ ตัวคันเบรกมือเนี่ยก็จะเป็นหนังนะครับนะ ตรงถุงหุ้มเนี่ยก็เป็นหนังเช่นเดียวกันนะหนังสีดำนะครับ เบาะนั่งฝั่งผู้โดยสารนะครับก็นี่นะเป็นเบาะหนังนะครับสีน้ำตาลเข้มนะก็ไม่มีขาดนะครับให้ดูนะนี่รอยเย็บเขาเย็บมาดีมากนะครับนี่ ไม่มีขาดเลยนะครับ มาดูกันที่เก๊ะนะอ่ะนี่ เก๊ะนะครับก็มีช่องแอร์อยู่นะครับสามารถเอาพวกของกินมาแช่ได้นะครับแล้วก็ปรับอุณหภูมิที่ตรงนี้ได้เลยนะครับเหมือนเป็นตู้เย็นเคลื่อนที่เล็กๆอีก จุดหนึ่งนะครับสำหรับรถ Toyota Fortuner คันนี้นะครับ เก๊ะใส่เอกสารนะครับ อ่ะนี่ก็จะมีสำเนาเล่มนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ คู่มือการใช้งานนะครับแล้วก็สมุดรับประกันนี่อันนี้ก็จะเป็นตัว T-Connect นะครับนี่ T-Connect นะ นะครับสวยๆนะครับ อ่ะนี่สมุดรับประกันก็จะอยู่ด้านในนะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูสำเนาเล่มกันดีกว่าว่ารถคันนี้เนี่ยเคยเป็นของใครมาก่อนนะครับ คันนี้นะครับจะเป็นเจ้าของเก่านะครับจะมาจากบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นรถในหน่วยงานนะครับข้อดีของรถหน่วยงานก็คือเขาจะเอารถเข้าเช็คระยะที่ศูนย์ตลอดทุกการใช้งานนะครับตลอดการใช้งานนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการดูแลรถอย่างดีอีกแบบหนึ่งเลยนะครับนะ ที่สำคัญนะไมล์แท้นะครับรถสวยนะครับไม่มีชนไม่มีโดนนะครับน็อตเนี่ยยังไม่แกะไม่ขยับเลยนะครับอย่างที่ผมให้ดูข้างต้นนะครับ มาดูกันในส่วนของม่านบังแดดนะครับม่านบังแดดเนี่ยก็จะเป็นผ้านะเป็นผ้ากำมะหยี่แบบนี้เลยนะก็เรียกได้ว่าสวยงามนะครับแต่มันอาจจะเปื้อนง่ายหน่อยนะก็ต้องระมัดระวังนะครับ อ่ะนี่ตัวนี้ก็ อ่าไอตัวฝาปิดกระจกนะเวลาเราเปิดเนี่ยไฟมันก็จะติดโดยอัตโนมัตินะครับก็จะเห็นหน้าผมด้วยนะครับนะ เวลาเราปิดเนี่ยไฟก็จะดับอัตโนมัติเช่นกัน นะประมาณนี้ ในส่วนของไฟเรือนเก๋งเนี่ยก็จะได้เป็นแสงสีขาวนะครับก็รู้สึกว่าจะเป็นหลอด แอล อี ดี ด้านในนะครับประมาณนี้ ช่องใส่แว่นตาก็สามารถใส่แว่นอันใหญ่ๆได้นะ ช่องเขาใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมในส่วนของห้องโดยสารอ่ะอ่าถูกถูกแล้วห้องโดยสารด้านหลังนะครับ วันนี้รีวิวหลายคันนะครับอาจจะพูดผิดๆถูกๆต้องขออภัยทุกๆท่านด้วยนะครับ มา มาดูที่ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ มาเริ่มกันที่แผงประตูเลยเนี่ยด้านหลังเนี่ยเขาจะมีโลโก้ Fortuner นะครับสลักอยู่นะก็เรียกได้ว่าให้ความมีมิติของรถไปอีกแบบหนึ่งนะครับนะสวยงามนะครับนี่พนักเท้าแขนเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลเข้มนะครับ แบบนี้เลยนะนี่ ด้านหลังก็เป็นปรับ กระจกออโต้ด้วยนะนี่เดี๋ยวผมกดให้ดูนี่นะครับก็จะ ขึ้นลงโดยอัตโนมัตินะครับ อ่าประมาณนี้นะครับฟิล์มที่ได้นะครับรู้สึกว่าจะประมาณสี่สิบรอบคันเลยนะครับทั้งบานหน้าและรอบคัน ก็จะได้เป็นฟิล์มของ อ่าลามิน่านะครับลามิน่านะในกล้องมันไม่ค่อยโฟกัสนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ด้านหลังก็จะมีช่องแอร์มาให้นะครับช่องแอร์แล้วก็จะสามารถปรับความแรงปรับเบอร์พัดลมได้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ไฟเรือนเก๋งนะครับจะมีมา ในส่วนของเบาะนั่งนะครับก็เนี่ย เดิมๆเลยนะเดิมๆเบาะเดิมๆนะครับไม่มีรอยขาดไม่มีรอยเปื่อยไม่มีรอยหลุดลุ่ยนะครับ พนักเท้าแขนตรงกลางนะนี่ตัวนี้ก็กดออกมาก็จะเป็นช่องวางแก้ว นะสไลด์ออกมาสวยๆเลยนะครับไม่ใช้แล้วก็แค่ดันเก็บเข้าไปแบบนี้นะครับ นะ ด้านหลังนะครับจะมีช่องจุดบุหรี่มาให้นะนี่นี่ถ้าเป็นตัว Legender เนี่ยเขาจะเป็นช่อง ยู เอส บี มาให้นะครับแต่ว่าตัวนี้ก็ยังเป็นช่องจุดอ่าเขาเรียกว่าช่องจุดบุหรี่อยู่นะครับสามารถเอา ไอหัวแปลง ยู เอส บี นะครับมาเสียบได้นะ ด้านล่างก็จะเป็นปลั๊กไฟนะครับเป็น เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์หนึ่งร้อยวัตต์นะนี่สองรูนะครับเรียกได้ว่ากำลังไฟเนี่ยเท่าไฟบ้านกันเลยนะ ด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่แขวนของนะครับสามารถรับน้ำหนักได้ประมาณสี่กิโลกรัมนะครับถ้ามากกว่านี้เนี่ยผมไม่แนะนำนะเพราะว่ามันอาจจะหักได้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาชมกันในส่วนของ ห้องสัมภาระท้ายนะครับนะแต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปเนี่ยผมให้ดูเสากันก่อนนะเสาซีนะอ่ะ นะเสาซีเนี่ยเดิมๆนะครับเดิมๆเลย นะนี่ เม็ดอาร์คนะครับยังอยู่ครบทุกจุดเลยนะ <coughs> นี่เดิมๆนะครับเสาเสาเดิมๆ อ๋อโทษทีนะครับคอแห้งพูดนาน ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันที่ด้านท้ายกันบ้าง <coughs> ด้านท้ายก็จะได้เป็นไฟ daylight นะครับนี่ไฟ daylight นะไฟเบรกของเขาจะเป็น แอล อี ดี มาด้วยนะครับ ประมาณนี้เลย ด้านหลังคันนี้จะไม่มีเซ็นเซอร์มาให้นะครับ สวยงามนะครับ ก็คิ้วฝาท้ายนี่จะเป็นคิ้วโครเมียมนะ ชิ้นนี้แพงด้วยนะ อ่ะด้านท้ายก็จะมีไฟทับทิมมาให้นะครับ หรือว่าไฟตัดหมอกหลังนั่นเองนะครับ สามารถเรียกได้เหมือนกันนะ ในส่วนของเสาอากาศนะครับ จะเป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามแบบนี้นะ สวยงามนะครับ ให้ความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นกับตัวรถนะครับนะ เดี๋ยวมาชมกันที่ห้องสัมภาระท้ายกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นเปิดปิดไฟฟ้านะครับ แบบนี้เลย คันนี้ราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ห้องสัมภาระท้ายกว้างขวางนะครับ กว้างขวางตัวนี้ก็จะเป็นเบาะ แถวหลังนะครับ แถวที่สามนะครับ ก็ไม่ใช้แล้วก็แค่พับมันขึ้นมานะครับ วิธีการพับก็ง่ายๆนะ ไม่ยากนะครับ ประมาณนี้นะ กว้างขวางนะครับ สามารถ สามารถใส่ของได้เยอะนะนี่ให้ดู มีไฟเรือนเก๋งด้วยนะครับ ด้านหลังก็จะมีแอร์มาอีกสองจุดนะครับสำหรับคนที่นั่งด้านหลังตรงนี้นะ อุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับ อุปกรณ์ฉุกเฉินเนี่ยผมเปิดก่อน อืมมานี่มาดูเลยนะครับ แม่แรงนะอ่ะแม่แรงยังอยู่นะครับ แม่แรง แล้วก็พวกบล็อกล้อ พวกประแจขันอะไรต่างๆ ก็ยังอยู่ในซองนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าอุปกรณ์ฉุกเฉินครบๆเลยนะครับสำหรับ Toyota Fortuner คันนี้นะ น็อตฝาท้ายนะ ไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ ให้ดู นี่สวยงามนะร่องน้ำก็จะเป็นร่องน้ำเดิมๆจากโรงงานเลย ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับ ฝาเดิมๆนะไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับของน็อตเลย นี่ ร่องน้ำเดิมๆนะครับ เดี๋ยวมาดูช่วงล่างกันบ้างนะครับ ช่วงล่าง อ่ะนี่คันนี้ก็ถอดยางอะไหล่ออกไปนะครับ ก็ถอดออกไปทำความสะอาดให้ลูกค้านะครับ ก็เดี๋ยวถ้าลูกค้ามาซื้อเนี่ยก็จะทำการใส่กลับเข้าไปใหม่ให้เหมือนเดิมนะครับอ่ะ มาดูเลยนะ ไม่มีสนิมเลยนะเห็นไหม อ่ารถ เรียกได้ว่าสภาพคุ้มค่าต่อการใช้งานนะครับ โช้คเนี่ยก็ไม่รั่วไม่ซึมนะ เนี่ยเฟืองท้ายก็ไม่รั่วนะครับ ให้ดูเลยนะนี่ส่วนนี้ก็จะมี ท่อน้ำแอร์จากด้านหลังนะครับ ก็จะมีน้ำแอร์จากด้านหลังในหยดออกมานะ เครื่องเดินเรียบนะครับไม่มีสะดุดนะ ให้ดูท่อเบรกต่างๆนะครับ ก็ไม่มีรอยรั่วไม่มีรอยซึมของน้ำมันออกมานะครับ ด้านหลังก็จะเป็นดัมเบรกนะครับนะ สวยงามนะครับ ให้ดูนะ สนิมเนี่ยไม่มีกินเลยนะนี่ให้ดูเลย นะครับ ก็เรียกได้ว่ารถเนี่ย เจ้าของเก่าเขาดูแลมาอย่างสภาพดีมากๆนะครับ ก็ที่นี่มีไฟแนนซ์มากกว่า สิบ ที่นะครับ ทั้งแบรนด์หลักแบรนด์รองนะครับ เรียกได้ว่าบริการลูกค้าเลยนะครับ ลูกค้ามาถึงจองแล้วก็สามารถเซ็นไฟแนนซ์ในวันได้เลยนะครับ มีไฟแนนซ์ให้เลือกหลากหลายที่กันเลยทีเดียวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ ชื่นชอบนะครับ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ให้ช่องรถมือสอง by แบงค์ด้วยนะครับ หรือใครที่อยากสอบถามการผ่อนนะครับ หรือว่ารายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ต่างๆนะครับ ก็สามารถ โทรมาได้หรือว่าทักไลน์มาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม เจ็ด สี่ สี่ ห้า สาม แปด นะครับ ผมแบงค์ยินดีให้คำปรึกษาทุกๆท่านนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ แล้วก็ยอด Subscribe ทุกท่านนะครับ ที่กด sub เข้ามาก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ